หนึ่ง reaction หนึ่ง reaction หนึ่ง reaction อ่ะโอเคครับเพื่อนๆก่อนอื่นขอกราบสวัสดีเช่นเคยและการยินดีต้อนรับสู่เหน่ง reaction ทนไม่ไหวแล้ว ดูเลยละกันสำหรับ Greeting You Online จากน้องเหมย ซี จี เอ็ม โฟร์ตี้เอท ขวัญใจของผม คลิปที่น้องส่งมาจะเป็นอย่างไรบ้าง นี่คือครั้งแรก ผมรอน้องส่งมาครบ สาม อันน่าจะนานแน่ๆ คงจะเป็นเดือนไม่ไหวแล้วอยากดูเหลือเกิน เอาเลยละกันนะ ไป พร้อมแล้วเชิญ จะเป็นอย่างไรบ้างนะ โอเค ไป เข้าเลย Greeting you online นี่อีก สอง อันที่น้องยังไม่ได้ส่ง และนี่คือ เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มกรานะครับ เวลาทุ่ม สามสิบแปด นาที คลิปนี้จะเป็นอย่างไรไป
เจอกันพิษณุโลกครั้งแรกพี่เหน่งก็เหมือนโดนขโมยหัวใจกลับไปเชียงใหม่เลยเหมย
เดี๋ยวแป๊บนึง
มีอะไรอยากจะพูดกับพี่เหน่งหรือเปล่า
ขอบคุณนะคะที่มาหากัน หนูอยากเจอพี่เหน่งไปทุกๆงานเลยนะคะ ขอบคุณนะคะที่รักหนู หนูก็รักพี่เหน่งเหมือนกันนะคะ
อีกรอบหนึ่งนะครับผมอืม
เจอกันพิษณุโลกครั้งแรกพี่เหน่งก็เหมือนโดนขโมยหัวใจกลับไปเชียงใหม่เลยเหมยมีอะไรอยากจะพูดกับพี่เหน่งหรือเปล่า
ขอบคุณนะคะที่มาหากัน หนูอยากเจอพี่เหน่งไปทุกๆงานเลยนะคะ ขอบคุณนะคะที่รักหนู
อีกทีสิ เก็บข้อมูลเก็บรายละเอียด ไม่ไหวจริงๆ รอสามรูปแบบไม่ไหวนะครับ อยากดูจริงๆ น่ารัก
เจอกันพิษณุโลกครั้งแรกพี่เหน่งก็เหมือนโดนขโมย
บทสนทนาเป็นอย่างไร ที่เจอกันพิษณุโลกครั้งแรก พี่เหน่งก็เหมือนถูกขโมยหัวใจกลับไปเชียงใหม่เลย เหมยมีอะไรอยากจะพูดกับพี่เหน่งบ้างหรือเปล่า เนี่ยสิ่งที่ผมพูดนะตรงนี้ โอเค
หัวใจกลับไปเชียงใหม่เลยเหมยมีอะไรอยากจะพูดกับพี่เหน่งหรือเปล่า
ขอบคุณนะคะที่มาหากัน หนูอยากเจอพี่เหน่งไปทุกๆงานเลยนะคะ ขอบคุณนะคะที่รักหนู หนูก็รักพี่เหน่งเหมือนกันนะคะ
พอละ ไปดีกว่า ขอบคุณทุกคนที่รับชม